ไปเรียนขับรถกลับมาอีกแล้วนะทุกคนวันนี้ไปเรียนแบบ เตรียมตัวสอบมาเนาะเขาก็ทำเป็นจับไปลงจับเวลาอะไรอย่างนี้เริ่มกี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราขับ แล้วนางก็แบบว่าบอกนางพูดตอนแรกนะว่าแบบว่าถามอะไรฉันไม่ได้นะฉันจะไม่พูดอะไรนะสรุปก็พูดเหมือนเดิม มันจะมีบางจังหวะที่แบบว่ารถทางขวามาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เบรกเขาก็เบรก แล้วเขาก็เปิดไอ้สัญญาณเตือนเวลาเขาเบรกมันก็จะแบบปี๊บอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดเองว่าเออเธอก็เบรกแล้วนี่นาอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นตอนสอบแล้วมันจะเป็นยังไงนะแบบว่าครูก็เบรกเราก็เบรกแต่ว่ามันปี๊บอะมันปี๊บแล้วครูคุมสอบก็ต้องก็ต้องรู้ดีว่าครูเราอะเบรกอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่ายังไงนะแต่เขาก็บอกว่าเออครั้งหน้าเธอก็ต้องเบรกให้เร็วกว่านี้ <laughs> เบรกให้เร็วกว่าฉันอะไรแบบเนี้ยเออก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะแล้วก็ มีบางจังหวะที่ ขับเร็วเกินไปนิดนึงเขาขับสามสิบเราเหมือนจะไปถึงสามสิบหกมั้งเพราะว่าตอนนั้นไปกังวลเรื่องไอ้นี่ เรื่องว่าต้องถามเขาว่าไปซ้ายหรือไปขวาเพราะมันเป็นทางที่แบบว่าตรงไปไม่ได้อะไรแบบเนี้ยก็มีจังหวะนั้นอีกจังหวะหนึ่งแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็นขวาก่อนซ้าย เราดูรถทางขวาใช่ไหมแล้วเราก็อยู่ตรงกลางแล้วก็มีรถทางซ้ายมาเราก็ชะลออะไรเงี้ยแล้วครูก็บอกว่าไม่ต้องชะลอเธอไปก่อนก็คือเหมือนเราอะอยู่ทางขวาของอีรถคันนี้ถูกปะ เออครูก็บอกว่าตรงเนี้ยก็แบบว่าต้องระวังเหมือนกันต้องแบบว่าเธอขวาเธอก็ต้องไปก่อนไม่ใช่ว่ารอให้เขาไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็มีอะไรอีกนะมี จักรยานตอนนี้มันร้อนแล้วใช่ไหมคนขี่จักรยานคนเดินอะไรเยอะไปหมดเลยมันเป็นเหมือนทางถนนแคบๆอ่ะและเลนฝั่งเรามันก็มีรถจอดใช่ไหมเราก็มีจักรยานมาข้างหน้าเหมือนเราก็แบบว่าตีไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยครูก็เบรกอีกแล้ว เรายังไม่ทันได้ออกไปหรอกนะแต่ครูบอกว่าเหมือนแบบว่าถ้าจักรยานมาเธอก็ต้องรออยู่ตรงนี้ ไม่ให้ไปอะไรเงี้ยให้จักรยานไปก่อนเพราะว่าให้คิดเสมอว่า จักรยานเนี่ยเหมือนรถคันหนึ่งมาเหมือนแบบว่าถ้าเกิดมันแคบมันอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปเบียดเขาไม่ต้องไปแบบไอ้นี่เขาเนาะ ประมาณนี้แล้วก็มีอะไรอีกอะ ประมาณนี้ละมั้ง ที่แบบว่าต้องระวังอะไรเงี้ยแล้วอ๋อแล้วก็มีอันนึงมันเป็นทางตัน มันมีป้ายเขียนว่าป้ายเป็นป้ายทางตันอะเราก็ขับเข้าไปซึ่งจริงๆแล้วอะเราไม่ควรขับเข้าไป แต่ถามเราอะ มีความรู้สึกว่าขับเข้าไปก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้นเขาครูก็บอกว่าก็แล้วแต่ครูไม่ใช่ก็แล้วแต่คนคุมสอบว่าเขาจะให้เราตกเลยหรือไม่ให้ตกเลยเพราะว่าบางคนก็ให้ตกเลยเหมือนกันเพราะว่ามันเขียนว่าทางตันเธอยังจะขับเข้าไปอีกอะไรเงี้ยแต่เรามีความรู้สึกว่าทางตันก็ขับเข้าไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาดิวนกลับมาเพราะว่า ทางตันพอไปสุดทางมันก็เห็นอยู่แล้วว่าไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยก็วนกลับมาก็ไม่เห็นว่ามันจะผิดอะไรเลยนะ ในชีวิตจริงคนเราก็อาจจะขับอย่างนั้นได้หรือเปล่าถ้าเกิดแบบมองไม่เห็นป้ายอะไรเงี้ยแต่ว่าทางนี้เราขับไปหลายรอบแล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า วันนี้เป็นอะไรถึงขับเข้าไปนะครูก็บอกว่าเธอไม่สังเกตหรอว่าทางมันแปลกๆเราสังเกตแล้วจะให้ทำไงล่ะมันแปลกๆก็มันเข้าไปแล้วอ่ะเออแล้วก็ขับไปวนอยู่ตรงทางกลับรถของคลินิคุม ของโรงพยาบาลนะแล้วก็ได้ขับออกมา แล้วก็มีได้ถอยจอดถอยหลังจอดอะถอยหลังเลี้ยวเข้าซองอะไรเงี้ย ซึ่งเราจะบอกว่าครูอะไม่ค่อยให้เราทำไม่ค่อยเคยให้เราทำเลย แล้วก็วันนี้เราก็ต้องทำแล้วก็เหมือนเราก็แบบว่าเงงงงักงักขยับหลายทีอะไรเงี้ยครูก็บอกว่าแบบทำไมเธอทำให้มันยากล่ะนู่นนี่นั่น เอาอีห่ามึงก็ไม่เคยสอนกูเนาะ แทบจะไม่เคยทำกันเลยกับครูอะมีแค่ มีแค่แบบตอนที่เรากลับมาที่ลานจอดรถแล้วครูให้บอกครูบอกว่า หาที่จอดรถของเธอเองแบบตามใจเธออะไรเงี้ย โดยมากเราก็จะพยายามถอยหลังจอดเพราะว่าเราอยากฝึก แต่มันบางทีมันก็ได้บางทีมันก็ไม่ได้ไงมันก็เลยแบบไม่รู้ว่าอีที่ถูกต้องต้องทำยังไงพยายามดูคลิปอะแต่ว่าเวลาดูคลิปอะกล้องมันเป็นมุมสูงไง รู้ว่าอีมุมสูงอะต้องทำยังไง แต่พอเราอยู่ในรถอะการมองมันไม่ใช่มุมสูงนะมันเป็นอีกมุมนึงไง ก็เลยเออนั่นแหละ แล้วก็ อาทิตย์นี้เราก็จะไม่ไปเรียนแล้วจริงๆเรามีเวลาครูก็ถามว่าพฤหัสมาขับอีกไหมล่ะอะไรเงี้ยแต่เราอะมีความรู้สึกว่าเราอยากประหยัด รู้สึกว่าค่าเรียนมันหลายตังค์หลายนับแล้ว เราก็เลยเออแบบพักๆก่อนเนาะครู เดี๋ยวค่อยมาเรียนว่าเออเรียนทีวันที่ยี่สิบเอ็ดเลย แล้วก็เดี๋ยวเตรียมสอบอีกสอง เราค่อยเราคงไปขับอีกแค่ครั้งสองครั้งอะไรแบบเนี้ย เราคิดว่า เราขับได้มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่าเราไปเจอรถไปเจอสถานการณ์แบบไหนเนาะบางอย่างวันนี้ถ้าเกิดเราขับไปแล้วไม่เจอจักรยานจักรยานคันนั้น ออกมาช้าสักห้านาทีอะเราก็ไม่เจอแล้วก็ไม่โดนครูบ่นแล้วเนอะปะ แล้วก็ประมาณนี้แหละ มันขึ้นอยู่กับดวงด้วย แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เราขับแล้วแบบ ใจเย็นขึ้นอะขับค่อยๆขับอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยโดนบ่นโดนอะไรเท่าไหร่นะหมายถึงว่าครูก็ไม่ได้ค่อยได้พูดอะไรเท่าไหร่นะ ก็นั่นแหละมีจุดประมาณนี้ที่เราต้องระวังนะ แล้วก็ วันเวลาสอบก็ยังไม่รู้แน่นอน คือเขาลงทะเบียนให้เราไปแล้วแหละ แต่ว่า ทาง ทูฟ ทางที่ขนส่งอะไรเงี้ยเขาจะบอกเวลาอีกทีนึง ใน ระยะเวลาใกล้นี้ ก็คือเขาก็จะบอกแล้วแหละ บอกก่อนแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันนะ นั่นแหละ ก็หวังว่า คืออีวันที่เขาลงให้เราเหมือนมันจะเป็นวันทำงานนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยังไงดีนะ ถ้าเกิดได้บ่ายๆก็ดีแบบนอนแล้วตื่นมาแล้วก็ไปสอบอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเค แต่ถ้าเช้าหรือเที่ยงได้นอนนิดได้นอนนิดนึงก็ไม่เลิศนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำไงเดี๋ยวอาจจะไปขอแลกกับเพื่อนนะ ไม่รู้แลกได้หรือเปล่าเพราะปกติอะเวรเรามันค่อนข้างแบบ fix ไงเป็นเวรดึกอะแล้วคนอื่นจะไปแลกเขาก็แลกไม่ได้เพราะว่าอย่างคนที่ขึ้นอะสมมติว่าเขามาขึ้นดึกให้เราใช่ปะแล้วเขากลายเป็นต่อเช้าอย่างเงี้ยมันเหมือนมันไม่ มันไม่เหมาะไม่พอดีกันอะไรเงี้ยก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงเดี๋ยวให้ได้วันเวลาสอบที่แท้ที่แท้จริงมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยเครียดนะ ผมก็จะเดือดๆนิดนึงนะเพราะว่าเพิ่งตัดผมมาตัดเอง หน้ามงหน้ามานะเคยตัดมาก่อนแล้วรำคาญนะดูแต่ก็ ตัดอีก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นนะ แล้วก็พยายามซอยไล่ๆไล่ๆมานะ ประมาณนี้ ก็ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างเนาะแต่ข้างหน้าเนี่ยรำคาญน่าดูเลยนะเพราะปกติเป็นคนชอบเปิดหน้าไงชอบเปิดแบบรูปตึงอะตึงแบบตึงจริงๆอะนะ ก็นั่นแหละ ประมาณนี้ขอให้สอบผ่านในครั้งแรกขอให้สอบผ่านในครั้งแรกเพราะครูชอบทำแบบพึดฮัดทำไม่พอใจอะอะอย่างวันนี้ที่ถอยรถจอดอะ เราก็ถอยเดินหน้าถอยหลังประมาณสองครั้งสามครั้งเหมือนตามตามระบบอะไรเงี้ยมันก็ยังชิดชิดฝั่งหนึ่งอยู่แต่ถามมันอยู่ในซองเราไหมก็อยู่แต่มันจะชิดอยู่ฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยครูก็แบบทำพึดฮัดมานี่ฉันขับเอง แล้วก็ทำฟึดฟัดฟึดฟัดแล้วเกลียดอ่ะ จะมึงจะฟึดฟัดใส่กูทำไมวะ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรการฟึดฟัดไม่ทำให้ฉันเก่งขึ้นเธอก็บอกสิเนี่ยเธอดูตรงนี้นะเธอดูตรงนี้นะอะไรเงี้ยทำฟึดฟัดทำไม่พอใจทำเหมือนเหมือนคนไม่มีความอดทนอะ เราก็ไม่ได้พูดอะไรนะเพราะคิดว่าเออเดี๋ยวก็ขอให้สอบผ่านจะได้ไม่ต้องเจอกันอีก จะได้จบสิ้นเวรกรรมกันสักทีจะได้ไม่ต้องไปฟังเขาพึดทัดพึดทัดชอบทำแบบไม่พอใจอ่ะเป็นไรอ่ะ ไม่เกิดประโยชน์อะไรทำไม่พอใจก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรทำไม่พอใจกูก็ไม่เข้าใจอยู่ดีมึงต้องอธิบายค่ะกูต้องทำยังไงเนาะ นั่นแหละก็จะพยายามสอบให้ผ่านพยายาม ตั้งใจกับจุดที่เราผิดพลาดวันนี้ครั้งหน้าก็จะตั้งใจตั้งใจให้มากขึ้นนะจะได้ไม่ผิดพลาดจะได้สอบผ่านในครั้งแรกเพราะว่าชั่วโมงเรียนเราเนี่ยก็หลายนับแล้วน่าจะ ไม่อยากจะคิดคำนวณเลยอาจจะถึง สี่พัน แล้วด้วยเนี่ย สี่พัน ยูโรนะ แต่ว่าไม่อยากไปคิดแล้วคิดแล้วมันเครียดนะก็เลยเออปล่อยมันปล่อยไปตาม ธรรมชาติ ก็นั่นแหละก็อาจจะไปเรียนอีกสองครั้งอีกสองครั้งก็คือสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็คือ สองร้อยสี่สิบยูโร ถึง สี่พัน แน่เลย จังหวะนี้ไม่ไม่รอดนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังเพิ่มนะคะบ๊ายบายเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังทำด้วยนะใครที่สอบผ่านแล้วหรืออะไรก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะขอให้เราสอบผ่านให้เราหลุดพ้นจากอีครูขี้โมโหนี้สักทีนะบ๊ายบาย